สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้ก็เพื่อนวางอวน อวนมันไปม้วนเมี้ยนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยจะลากท้ายลากอะไรให้อยู่ หลาวเมื่อกี้ได้ลากไปแล้วลำหนึ่ง นี่อีกลำหนึ่งหลาว นี่อวนมัน เรือก็ไปทับอวน ม้วนเมี้ยนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละ หากินในทะลอกในทะเลก็อย่างว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย มันลำบากลำบน คันได้ปูได้ปลาก็อย่าต่อกันเลย สงสารกันบ้างพี่น้องเอ้ย คนทำ คนทำงานทำการพี่น้องเอ้ย เวลาได้ปูได้ปลา อย่าบ่นว่าแพง <laughs> เวลาทำนี่ในเลพี่น้องเอ้ย ลำบากลำบนจริงๆ แหละ ถ้าเห็นแล้วก็อย่าซื้อเลย อย่าต่อ <laughs> นี่ปลากระแบน ปลากระแบน อย่าต่อรองกันเลย พี่น้อง อย่าต่อรองกันเลย แพงจริง เหนื่อยจริง ทำจริง เอาจริงนี่พี่น้อง พูดจริง ทำจริง เอาจริง ไม่ใช่ตัวแสดง <laughs> เนาะ มันพันหมดแล้วนะพี่น้องเนาะ ไม่ใช่ตัวแสดง ใช้ตัวจริงเลย ทำจริง ปลาก็ได้จริง บางทีก็ไม่ได้ <laughs> ของในทะเล มันทะเลก็มันลึก มันกว้างพี่น้อง ทะเลมันลึกมันกว้างเนาะ เอากันอยู่ม้วนเมียเมียกันอยู่เนาะ อวนมันชักกันอยู่ม้วนกันไปหมดแล้ว เอาหันเรือหันนี่กำลังลากอยู่นี่ เนี่ย เรือเราลากอยู่เนี่ย เนี่ยเชือกลากอยู่เนี่ย เอากันเข้าไปพี่น้องเอ้ย เนี่ยเชือก เข้าไป ยุงกันเข้าไป นี่แหละ เวลาเห็นปลาแล้วก็อย่าต่อ <laughs> ซื้อเลยพี่น้อง ซื้อเลย เหนื่อยจริง ทำจริง บางทีก็พายุ มีคลื่น มีลม มี โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> ขนาดที่มันจะเป็นเนี่ย ว่าทำกันหลังขดหลังแข็งหมดแล้ว หลังขดหลังแข็งกันหมดแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่เนี่ย ผู้ไม่เดินนะนั่น ชักผู้แล้วผู้ไม่เดินนะ อ้าว เอาเข้าไป เอาเข้าไปพี่น้อง เอาเข้าไป ผู้มันไม่เดิน ผู้มันไม่เดิน เอา นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทำงานทำการ กลางทะเลในทะเลอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย หนูเอากันหลังขดหลังแข็งอยู่แล้วหนู ชักกันอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ชักกันอยู่แล้วเด้อ เวลามีปลา เป็นปลาถลอก ปลาทะเลไปถึงก็อย่าต่ออย่ารองเลยพี่น้อง ให้ซื้อเลย เหนื่อย <laughs> แล้วที่นั่นดึงกันหลังขดหลังแข็งมาแล้ว หลังค่อมมาแล้วเนาะ กว่าจะได้ที หาปูหาปลาไปให้พี่ให้น้องได้อยู่ได้กิน ลำบาก <laughs> จากกรรมนี่ก็ต้องดึงท้ายยุงท้ายเรือให้กันอีก ดึง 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 เอาแล้ว ได้แล้ว เอากันหลังขดหลังแข็งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นไหมเนาะ <laughs> นี่แหละ ชาวบ้านชาวทะเลของเรา กลางทะเลบางทีก็ไม่ได้สักตัวก็มี วางลงไปเหนื่อยเปล่าๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย ช่องทำมาหาแดกนะครับ